สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีมังกรนะคะ ว่าในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้นะคะ บรรยากาศการงานการเงินของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม ถึงวันที่ 20 มกราคมนะคะ การทำนายนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะสำหรับเรื่องการงานนะคะ เป็นช่วงแรกก็จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงที่ 2 ก็จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนที่ทำงานประจำเลยนะคะ ว่าบรรยากาศการงานเดือนนี้ค่ะ จะเป็นอย่างไร ค่ะ คุณได้ไพ่1เหรียญนะคะ ตามมาด้วยไพ่ The Fool ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ The Magician นะคะ เดือนนี้นะ ใครที่ทำงานประจำนะคะ อาจจะมีข่าวดีนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ หรือแบบมีเข้ามาแบบที่คุณก็ไม่ได้คาดฝันกันเนาะ มีงานที่สร้างชื่อเสียงให้คุณ ถ้าคุณไม่ได้รับการโปรโมทนะ ก็อาจจะเป็นงานที่แบบสร้าง เหมือนสร้างรายได้ที่แบบเพิ่มขึ้นให้กับคุณนะคะ หรือว่าแบบว่า มีการ ได้งานได้เงินเข้ามาแบบที่แบบฟลุกๆอ่ะ แบบที่คุณแบบไม่รู้มาก่อนนะคะ ค่ะ เป็นโชคดีนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ แต่ว่าตัวคุณนะคะ เดือนนี้เนาะ ค่อนข้างที่จะแบบรู้สึก อยากที่จะออกไปไหนบ้างเนาะ มีความรู้สึกที่แบบจะบอกว่าเบื่อก็ไม่เชิงอ่ะ คุณอยากพักผ่อนอ่ะ แต่ว่ามันเป็นไปได้ยากอ่ะนะ ไปได้ลำบากอ่ะ คุณอยากที่จะเปลี่ยนบรรยากาศ อยากไปไหนก็ได้นะ เดือนนี้รู้สึกว่าอยากที่จะรีแลกซ์ เพราะว่างานที่คุณทำอยู่อะค่ะ ค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะนะ เป็นงานที่ใช้ประสบการณ์ค่อนข้างสูง บางคนอาจจะต้องเข้าไปทำงานเกี่ยวข้องกับงานวิชาการนะ หรืองานที่จะต้องใช้แบบ ประสบการณ์ที่แบบว่าความคิดที่ค่อนข้างที่จะแบบลึกซึ้งนะคะ มันก็เลยทำให้คุณน่ะเหมือนกับ มีความเครียดนะก็คืออยากที่จะพักบ้างอยากที่จะไปที่อื่นบ้างอะไรแบบนี้นะคะแต่ยังไงก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำเนาะเพราะว่าคุณจะได้รับแบบ เงินหรือว่าตำแหน่งอะไรเงี้ยนะได้รับการโปรโมทนะคะ หรือว่าได้รับการเลื่อนขั้นนะถ้าใครที่แบบอยู่ในช่วงของการเลื่อนขั้นนะคะเปลี่ยนตำแหน่งนะเลื่อนตำแหน่งไปสู่จุดที่ดีกว่านะคะค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะเดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ ค่ะคุณได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ ไพ่ห้าดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ราชินีถือดาบนะคะคนที่เข้ามามีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับคุณในเดือนนี้นะเป็นผู้หญิงชาวธาตุลมนะคะธาตุลมก็จะเป็นคนที่ เกิดในราศีเมถุนตุลหรือว่ากุมนะคะหรือเป็นคนลักษณะที่เป็นลักษณะของชาวธาตุลมก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเร็วทำเร็วเปลี่ยนความคิดแบบเร็วนะคะจนคุณรู้สึกว่าคุณตามไม่ทันนะ ค่ะบรรยากาศการงานเดือนนี้นะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระเดือนนี้นะคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เนาะคุณก็ ค่อนข้างที่จะประหยัดนะคะหรือว่าลดต้นทุนหรือว่าพยายามที่จะแบบว่า เก็บเงินเอาไว้นะเดือนนี้อาจจะเหมือนคนอื่นอาจจะบอกว่า คุณค่อนข้างที่จะขี้เหนียวเนาะไม่ยอมจ่ายอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าคุณน่ะรู้ดีว่า บางอย่างอ่ะคุณก็ต้องประหยัดมากๆเข้าไว้นะเพราะว่าสถานการณ์ความรู้สึกของคุณรู้สึกไม่แน่นอนนะแล้วก็ความรู้สึกตอนนี้เหมือนคุณ ทำอะไรก็คือเหมือนทำคนเดียวอะต่อสู้โดดเดี่ยวนะแล้วก็มีอุปสรรคเข้ามาให้แก้อยู่ตลอดนะคะแต่คุณสามารถแก้ได้แหละแต่บางทีก็อยากจะได้กำลังใจหรือว่าอยากให้ใครเข้ามาช่วยบ้างรู้สึกว่าทำอยู่คนเดียวนะคะ มันก็เลยรู้สึกแบบทำให้คุณแบบยิ่งต้อง ระมัดระวังเนาะสำหรับการบริหารการเงินการใช้จ่ายเงินเพราะคุณรู้ดีว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่ไหวคุณไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ ชาวมังกรก็เลยเตรียมพร้อมนะเหมือนกับแบบกอดเงินไว้เก็บเงินไว้ซะมากกว่านะคะคุณไม่ค่อยใช้จ่ายอะไรเดือนนี้นะค่ะแล้วก็ สำหรับการลงทุนเพิ่มอะไรเงี้ยนะ แล้วก็อะไรที่ประหยัดต้นทุนของงานของคุณธุรกิจคุณได้นะ คุณก็พยายามทำนะ แล้วก็อุปสรรคที่เข้ามาอาจจะมีมาให้จุกจิกกวนใจเนาะ แต่ว่าคุณก็คือค่อนข้างที่จะตั้งรับได้ดีนะคะ เหมือนกับคุณก็พอจะรู้อยู่แล้วเนาะ ชาวมังกรว่า ช่วงเนี้ยปัญหาไหนที่จะเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เตรียมพร้อมที่จะรอรับอยู่ตลอดนะค่ะ จบคำทำนายนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ว่าใครที่ว่างงานรองานอยู่เดือนนี้จะมีข่าวดีไหมนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่เด็กถือดาบค่ะ แล้วก็ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ชาวมังกรที่รองานว่างงานนะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณได้เริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เริ่มศึกษาเรียนรู้นะคะ แล้วก็พยายามทำ เป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับคุณนะ คุณรู้สึกว่าคุณยังทำได้ไม่ค่อยดีอะ แต่คุณก็พยายามนะ ชาวราศีมังกร คุณเป็นคนที่มีความพยายามนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนรู้มากๆนะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ สำหรับคนที่ ยังว่างงานเนาะ ก็คือคุณเริ่มเห็นหนทางแล้ว แล้วคุณก็เริ่มศึกษาลงมือทำอย่างจริงจังนะคะ ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันเนาะ เพราะว่าคุณต้องทำด้วยตัวเอง แล้วก็ทำแบบตัวคนเดียวอะมะ บางทีมันก็ เหมือนกับว่าพอทำเองทำคนเดียวอะ บางทีมันก็ไม่ค่อย เหมือนยังไม่ค่อยดีอะไรแบบเนี้ยนะ แต่ก็ถือว่ายังไม่ใช่ช่วงที่ลำบากเกินไปนะ สำหรับชาวราศีมังกรที่ว่างงานนะค่ะ ค่าใช้จ่ายอะไรก็ยังพอถือว่า อยู่ไปได้นะคะ แล้วก็ มี ความแบบ ที่เริ่มที่จะลงมือทำแล้วอะ ก็คือเหมือนถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่เริ่มเห็นโอกาสแล้วนะคะ ซึ่งในอนาคตน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณค่ะนะคะ น่าจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ทำเป็นอาชีพได้อย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรื่องการเงินนะคะ ชาวราศีมังกรเดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ การเงินนะคะ ได้ไพ่10เหรียญค่ะ ได้ไพ่ The Hermit นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่3ถ้วยนะคะ เดือนนี้นะเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องแบบใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ค่อนข้างมากนะคะ เป็นเรื่องในครอบครัวหรือว่าเป็นไปได้ว่าคุณนั่นแหละนะ เอาเงินเก็บในครอบครัวนะ เอามาใช้หรือว่าบางสิ่งบางอย่างเป็นรายได้ที่มาจากครอบครัวนะคะ มาใช้ เดือนนี้ยังไงก็ตามนะ คุณก็ใช้แบบระมัดระวังนะ เพราะชาวมังกรก็ค่อนข้างที่จะ วางแผนดีอยู่แล้วนะ คุณรู้นะว่าอะไรควรใช้ไม่ควรใช้ ไม่ควรจ่ายอย่างนี้นะ แต่ว่าก็มันก็มีเหตุการณ์ที่เข้ามานะ อาจจะมีการสังสรรค์มีงานบุญหรืออะไรก็ตามนะที่คุณจะต้องจ่ายสำหรับ การเข้าสังคมนะคะ บางอย่างนะคะ คุณก็ต้องค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็หมดไปพอสมควรนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเดือนนี้ก็ยังถือว่าเป็นเดือนที่อยู่ไปได้นะคะ ยังไม่ได้ลำบากจนเกินไป เพราะว่าคุณจะใช้จะจ่ายคุณค่อนข้างที่จะคิดอยู่แล้วนะคะ ส่วนรายได้หลักๆตอนนี้ น่าจะมาจากทางเงินที่เป็นเงินในครอบครัวมากกว่านะคะ ที่เป็นรายได้หรืออาจจะเป็นเงินเก็บนะคะ เงินเก่าที่คุณแบบว่าเก็บไว้นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะคะ ของชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคม 2564 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ